ดีค่ะ มาพบกับภูรินทร์ฟาร์มอีกเช่นเคยเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามากำจัดแมลงนะคะพ่นแมลงบ่ค่ะพี่สนัน
พ่น
มาพามาหยังค่ะมื้อนี้
พ่น พ่นพวกแมลงนะครับพวกแมลงดูดเลือดพวกแมลงพาหะที่นำโรคนะครับ ของ
ค่ะ
พ่นให้กั้นไว้นะครับ ในคอกงัวของเรานะครับ เพราะ
เป็นหยังคือได้พ่นค่ะพี่
พอดีมันมีงัวหน่อยมันเป็นลัมปีนะครับ มันเป็นลัมปีก็เลยต้องมาพ่นก่อนนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ยา ไอ้วัคซีนบ่แม่นยาดอกวัคซีนมันหมดนะครับกำลังสั่งมาอยู่
ค่ะ
พอดี ของกรมกับบ่มีไปขอแล้ว ก็เลยต้องหาสั่งซื้อนะครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องหาวิธีกั้นก่อนนะครับ
อ๋อ
กั้นไว้ก่อนเนาะครับ
กันไว้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามันกับเป็นแล้ว แต่ลูกแม่พ่อไอ้แม่เขาอ่ะฉีดวัคซีนไปแล้วแม่นบ่ค่ะพี่
เพราะ ฉีดไปวัง2-3
ค่ะ
เดือนที่แล้ว
ฉีดเพราะว่าอันมีเขามาแจกนะคะวัคซีนตัวนี้เป็นของกรมอะค่ะกรมปศุสัตว์เขาออกมา ไอ้
แต่กันนี้บ่พ้นคือเก่าเพราะว่าบัดนี้ติดลูก
ค่ะ ติดลูกค่ะลูกที่ออกมาใหม่อะค่ะที่ออกมา2-3โตอะค่ะ แม่เขาก็ฉีดไปหมดแล้วพ่อแม่เขาฉีดแล้วนะคะ ก็บ่พ้นคือเก่านะคะเฮาก็ไปค่ะไปฉีดแมลงกันค่ะพี่
ต่อไปก็ได้
ตัวนี้มันกันอีหยังได้แน่ค่ะแมลงตัวนี้
ได้พวกแมลงดูดเลือดมาพาหะที่แบบว่ากัดดูดเลือดแล้วก็
ค่ะ
ไป สู่ตัวอื่นเนี่ยสินะเฮาก็สิ
อ๋อ
พ่นกั้นไว้ก่อนนะครับ
ค่ะเฮาต้อง
มันสิฆ่าได้นำตัวนี้แม่น
save ไว้ก่อนนะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะเฮาก็ต้องกำจัด
มันเป็นน้ำยานะครับเราซื้อมาเราก็ผสมกับสัดส่วนตามสลากที่เขาบอกผสมกับน้ำ
ค่ะ น้ำยาตัวนี้ยาพวกนี้พี่ซื้อมาจากร้านขายยาเนาะค่ะ
ร้านขายยาสัตว์นะครับ
อ๋อค่ะร้านขายยาสัตว์เขามีขายนะคะ
ร้านสัตว์
เราบ่ได้เอามาเองนะคะเราก็แล่นหาซื้อกันถามเขาก็ได้ค่ะไปค่ะพี่น้องเราไปเบิ่งกันพี่สนั่นเพิ่นสิพ่นแล้วนะคะ
ร้านสัตว์นะครับถาม เดี๋ยวพ่นของใหญ่นี่ก่อน
ค่ะพ่นคอกใหญ่ก่อนนะคะ สัดส่วนก็ตามฉลากเด้อค่ะตามฉลากยาค่ะเพราะว่าเราก็เบิ่งตามฉลากอ่านฉลากเราก็ผสมน้ำเปล่าบ่ค่ะพี่
น้ำเปล่า
น้ำเปล่านะคะ
ก็อ่านฉลากตามคู่มือเพิ่นนั่นแหละครับ
ค่ะนี่มันขอกมันใหญ่นะคะก็เลยต้องใส่หลายนะคะ นี่จักลิตรค่ะของพี่สนั่นนี่ ถังนี้
ถังนี่ถัง10 ลิตร
ถัง10 ลิตรนะคะ เพราะว่างัวเฮาหลายโต
ถัง10 ลิตร
ไปเบิ่งกันจ้ะกำลัง หาทางเขาอยู่ ลูกเขาเป็นนะคะลูกเป็นตุ่มพอดีมื้อนี้มาเบิ่งงัวที่ป่วยมาติดตามอาการนะคะ ว่าเป็นจังไดแม่ลูกอ่อนเอ้ยแม่ลูกอ่อนล่ะค่ะแม่ลูกอ่อนเขาลูกเขากินนมหลายพอดีช่วงนั้นเขาล้มเขาเลยมาติดตามอาการกับพี่สนั่นว่าเอ้ยไปเบิ่งงัวเบิ่งว่าเป็นจังไดอะค่ะแล้วพอมาเจออ้าวเห็นงัวหน่อยมันเป็นตุ่มอะค่ะ <laughs> ก็เลยได้รักษาลัมปีต่อเลยค่ะหาแนวมาฉีดมาหยังเลย บ่ผมบ่หม่อมคือเก่านะคะแม่นฉีดวัคซีนแล้วก็บ่หม่อมเพราะว่าลูกเขามันบ่ได้ฉีดนะคะตอนนั้นลูกเขาอยู่ในท้องเนาะ นี่ค่ะ ยาพ่นแมลงนะคะพวกเหลือบไรพวกพาหะนำโรค นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็เสียงรถเกี่ยวข้าวล่ะค่ะช่วงนี้นาข้าวนาน้ำน้ำเนาะ กำลังพี่น้องเกษตรกรเฮากะเกี่ยวกัน ไปหลายแล้วล่ะค่ะตอนนี้น่าจะเป็นข้าวมะลิใหญ่ มะลิใหญ่105ค่ะเขากำลังเริ่มเกี่ยวกัน เฮาก็ต้องมาป้องกันไว้ก่อนนะคะมันสิได้บ่เป็นไปหลายโตกว่านี้ตอนนี้พบอยู่2โตอะค่ะลูกวัว มาเจอพอดีมื้อเช้ากะ ไอ้นี่ไปนะคะ รักษาไปตามอาการแหละค่ะ แต่ก็ยังบ่ไข้บ่หยังเขาก็ยังร่าเริงอยู่นะคะ นี่ค่ะ งัวหลายนะคะเฮาต้องดูแลเองหมดนะคะ เพราะว่าเฮา กับพ่อเบิ่งได้อยู่นะคะ นี่นะคะ อันใดที่เฮาเฮ็ดเองได้เฮาก็จะพยายามเฮ็ดเองล่ะค่ะ พวกพ่นยาพวกอิหยังซี้นะคะ <laughs> งัว พ่นใส่โตใส่หยังนำ ยุงก็หลายอีหลีล่ะนี่ ลูกระวังยุงเด้อหอมลงมาลูก
พวกนี้ฉีดใส่โตมันได้นั่นนะครับยาพวกนี้บ่อันตรายกับสัตว์
ฉีดใส่โตได้เด้อค่ะบ่อันตรายกับสัตว์
แต่อย่าให้ถืกตามัน
แต่อย่าให้ถึกตาพี่สนั่นเพิ่นว่านะคะ เพิ่นก็อ่านตามฉลากแหละค่ะอันใดพอเฮาสามารถเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ดเองค่ะ แต่ว่าเรื่องฉีดยงฉีดยาเฮาบ่แม่นหมอเนาะ บางเทื่อเฮาถ้าเฮารักษาบ่ได้เฮาก็ต้องตามหมอน่ะค่ะพวกสัตวแพทย์โดยตรงอะค่ะ สัตวแพทย์โดยตรงเขาก็บ่ค่อย <laughs> บ่ค่อยว่างนะคะอันใดพอเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ดค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยว ฉีดคอกนี้เสร็จเดี๋ยวไปตามไปคอกนั่นต่อนะคะมันมีสองฝั่งอะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวสิมาพ่นคอกนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพ่นตรงนี้ต่อ กำลังมาพี่สนั่นกำลังออกมา ตัวใดล่ะฮึเป็นนี่ค่ะพึ่งคอดนี่น้องพึ่งคอดตัวนี้ นี่เป็น เห็นว่าเป็นเจอีหยังตอดคนเลี้ยงกะว่าแม่นแต่อีหยังตอดตุ้มขึ้นเต็มเลยน้องเป็นลัมปี้อะค่ะ เป็นลำปี ลำปีมันไม่ไปไหนเลย มันอยู่จริงๆ กับมีแม่ที่คลอดช่วงปีใหม่ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีป้องกันแมลง เฮาก็พ่นนะคะ เทิงก็พ่นนำนะคะ บ่พ่นบ่ได้ มาพ่นไป พี่สนั่นพ่นไปรอบ จักรอบแล้ว พี่สนั่นพ่นไปรอบนึงแล้วเนาะ พี่สนั่นมาพ่นไปแล้วรอบนึงนะคะ เนี่ยก็ยังมีพาหะ พาหะที่ดูดเลือดแบบพวกแมลงพวกหยัง นี่แหละ เฮาก็ยังบ่ม่วมคือเก่านะคะ เฮาก็ต้องป้องกันเซฟ มันสิไปอีกตัวอื่นอีกนะคะ โอเคค่ะ